ອັນນີ້ເຫັດປວກເດີນ້ອງເດີ ນີ້ລະ ເດີ ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນເຫັດປວກເດີນ້ອງເດີ.
ຕາກະເລືອຍນະ.
ໜີເລີຍ ຍາກນະ ໜີໄປໃສນະ? ບໍ່ ເອົາ ມານີ້.
ເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນເດ້ <laughs> ເອົາກວນແທ້ ເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍມາແຕ່ໃສ?
ແບບນີ້.
ຫາມາແຕ່ປ່າຂີ້. ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍດີວ່າ
ສະບາຍ
ສະບາຍດີເນາະ ພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຂົ້າມາອີກຮອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງແລງເນາະ. ໄລ່ໄດ້ບໍ່ກະປູນະ?
ຖາມເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນມາ.
ເຂົ້າໄປຢູ່ບໍ່?
ໄປ.
ເອີ
ຢູ່ໄຫນນະ? ຕາມມາ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍດີວ່າຮອບຄ່ຳໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍດີບ່າວຍາວກັບບ່າວຕູນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄດ້ເຫັດປວກມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເອົານຳອັນປ້າດອນເມື່ອກີ້ນີ້ ເຕັມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພາກັນເກັບບາດນີ້ ເລີຍຊິມາໃຫ້ນ້ອງໆເພິ່ນເບິ່ງວ່າ ອັນນີ້ເຫັດປວກເດີນ້ອງເດີ ນີ້ລະ ເດີ ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນເຫັດປວກເດີນ້ອງເດີ.
ຕາກະເລືອຍນະ.
ໜີເລີຍ ຍາກນະ ໜີໄປໃສນະ? ບໍ່ ເອົາ ມານີ້ ຊິໃຫ້ເບິ່ງນີ້. ເອີ ນີ້ເພິ່ນ ອັນນີ້ນີ້ເພິ່ນເອີ້ນເຫັດປວກອັນນີ້ນະ. ນີ້ ໄປລ້າງໄປ ໄປລ້າງແລ້ວແກງເດີ. ອ່ະ ຢ້ານເຫັດປວກບາດນີ້.
ໂອ້ຍ ຈະມາປ່ວຍກູໄດ້.
ເອົານີ້ ເອົາ ເອົາ
ໃຫ້ເລີຍບໍ່?
ເອົາ ເອົາ ເອົາໄປລ້າງໄປ. ເອົາ ເອົາໄປລ້າງແກງຊິວ່າກິນ.
เนาะ พี่น้องเอ้ย
เอาไปหมดไหม
ฮะ ไปเบิดนั่นแหละ มันสิเปื่อย
อ้ายบ่ได้เมือแกงกินอยู่บ้าน
เอาเมือบ่ได้ มันเปื่อย
บ้านมันนะ เฒ่าดิ
มันเฒ่าแล้วเด้ นี่
นี่มันก็เปื่อยไปเลย บัดจะก็หมดช่วงโมงก็ 4 โมงแล้วยัง เขาเจ้ายังบ่ทันเมือ
4 โมงแล้ว แกงได้เด้อ แกงเอาไว้เด้อ แกงเอาไว้ ล้างเอาไว้เด้อ
มื้ออื่นบุญ
มื้อนี้แหล้ว เอาคือไว้นั่น
น่ะ ไม่มีเลยเว้ย ให้หมดเลย
ฮะ ให้ไผ
ให้ไปล้าง
ให้ไปแกงกินนำกันนี่ แกงช่างกินนี่
ว่าจะ
เอ้า ว่าบ่เชื่อหมอนี่เนาะ เออ แกงพุ้นบ่ เออ แกงพุ้นก็แกงอะ ไปแกงอยู่ไสก็ได้ เออ เดี๋ยวนำไปเด้อ เออ พี่น้องกันเนาะ
ใส่หยังแน่
ใส่หม้อ ใส่หยัง ใส่หยังก็ได้ให้มันแซ่บๆ เด้อ เออ เอาพี่น้องเอ้ย ทักทายกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนอีกคือเก่าคือเดิม พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีได้เห็ดปวกมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อันไปทางบ้านเทิมน่ะ พอดีเห็นนั้นว่า เพิ่นมาขายพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหยังจ้ะตัวนี้ <coughs> กบบ่ โอ้ กบใหญ่บ่ บ่ใหญ่ปานใดบ่ เออ เดี๋ยวไปแกงเห็ดปวกกันเด้อ บ่ตูนเด้อ
โดย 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 โดย
ไป
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
พอดีไล่เห็ดเฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เฒ่าก็อย่ามัน
เปื่อยติ
จนเปื่อยพี่น้องเอ้ย
เมือบ่ฮ้อนดอก
ฮะ
บ่เมือบ่ฮ้อนดอก
แม่น
สิมุ่นเบิด
โทรมาถามลูกถามเมียกินนี่ว่า บ่มาก็อย่าไปซะเนาะ คำพอเฮาเมือบ่ได้นี่มันสิเปื่อยเนาะ
มันฮ้อนดอกเป้านั่นกันนั่นนะ
โดย
เว้ย เนี่ยบัดล้างนั่นจักสิได้ไหมนั่น แม่น แต่ว่าเฮ็ดนุ่มๆ แน่น่ะได้อยู่
โดย ไปซะเด้อ
โดย โดย โดยแต่ว่าพุ่นละแกงสู่ช่างกินนำ
เดี๋ยว กินนำกันนั่นแหละเนาะ
กินนำกันละ มันหลายส่ำใดก็ได้ ผักอีตงอีตู้ ส้มผักติ้ว
มีดอก เจ้าฮู้แหละ ให้หาโลด ไป พี่น้องกันเนาะ ใส่ส้มมะขามมาหน่อยเนาะ
ฮะ
ใส่ส้มมะขามมาเนาะ
ยอดอ่อนมันก็ได้
ส้มมะขามซะ เออ นั่งกระดูกกระจูดอยู่บัดนี่พี่น้องเนาะ ยังหลายบ่กาแฟน่ะ? อยากนอนคือกัน เห็นแล้วบ่แบ้เนาะ ล้าง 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 ฮะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน
ใส่เกลือบ่? ใส่เกลือบ่?
ใส่บ่ แล้วแต่เจ้า ล้างง่ายบ่ล่ะ?
มันติดเด้
หึ ใส่ก็ใส่ได้
ใส่เกลือ
โอ้ สาวช่วยข้าว ถ้าช่วยข้าวแหม
ได้ดี
เพิ่นขูดมาแล้วบ่? โอ้ คือดีแท้เนาะ เพิ่นขูดมาแล้วพี่น้อง เห็ดมันเฒ่าแล้วเนาะ ฮะ เห็ดเฒ่าพี่น้องเอ้ย หามาในอันทาง <coughs> หมานบ่? ไผสิคือจุมเจ้าน่ะ จักมาเห็ดปวก
รู้จักอยู่
จักอยู่บ่? จักคือบ่เห็น คือบ่เห็นจักเทื่อซะ ฮะ บ่มีจ้ะ เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ชื่อ
บ่ออก อ้าย บ้านน้องมันบ่ออก
บ้านน้องบ่ออกบ่?
โดย
<laughs> แม่ มันบ่ออกไงเอ้ย บ้านน้องมันบ่ออก <laughs> เอ้ย บ่เชื่อนะ มาล้างแม่ ล้างคือกัน เอาเข้าล้างในพู้น น้องอัน ล้างหั่นน่ะ แกงเห็ดปวก
ก็ปันก็ โอเค ใส่หน่อย ยาก็ปันเป็นกัน
มีผักอีตู่บ่?
ผักอีตู่มีอยู่
บ่มีผักติ้ว บ่มีก็ใส่มะขามเอา
ติ้วบ่มี
ใส่มะขามเอาก็ได้ เป็นหยัง มันบ่ เอาส่ำที่มี พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนั้นช่วยข้าวพี่น้องเอ้ย ฮะ เอ้า พี่น้องเอ้ย ถือว่า อ้ายสิถาม จักตายบ่? จักตัดไม้นะ
จักไผ?
จักตัดไม้นะ
ยังอยู่แต่เสามันยาน
อ้าว บัดทางพ่อน้องพันธุ์ว่า วานนี้คือว่าถังน้ำมันมันรั่วบ่?
น้ำใส
คืออันลอง คือว่ามาลองมาตัดอันกกพร้าวนี่เบิ่ง
ລີນອອກ.
ເອົ້າ ມັນຊິກ່ຽວຫຍັງ ດິນກໍດິນໃສ່ອັນນັ້ນຊື່.
ເອົ້າ ບໍ່ມັນຮົ່ວ.
ບໍ່ ດິນດຳເຮົາໃສ່ອັນນັ້ນຊື່ ໃສ່ອັນມາຫຼໍ່ລື່ນ ເວລາເຮົາຕັດຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັນ ດິນນັ້ນນະ. ຖາມວ່າ ຄືໄດ້ຍິນພໍ່ນ້ອງພັນວ່າ ນ້ອງພັນວ່າຖັງນ້ຳມັນຮົ່ວແມ່ນດີບໍ່? ເປັນໄປໃຫ້ມັນຮົ່ວໄດ້ໃດ <coughs> ມັນໃຊ້ໄດ້ຢູ່ເດ້ຮະ ບໍ່ໄດ້ເອົານະ ພໍໄດ້ຕັດຫັ້ນຕັດນີ້.
ຕັດເອົາ ມັນເອະດຽວຈັງໃຫ້ ເອົາໄປເຕະກອງ.
ມື້ໃດກໍຈະເອົາມາຕັດ.
ອ້າວ ອ້າຍຖາມມື້ວານນີ້ ຄືວ່າຖັງນ້ຳມັນຈັກຮົ່ວວ່າຊັ້ນ.
ຖາມນະບ້ານ ລາວໄປເບິ່ງ.
ຈັກນຳລາວລະ.
ລາວໄປເບິ່ງ.
ເພິ່ນວ່າຖັງນ້ຳມັນຮົ່ວ ເພິ່ນວ່າ ຮົ່ວຢູ່ໃດ. ແລ້ວຊິຍ່າງມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແມ່ນແທ້ບໍ່? ມາກືມາ ມັນຊິຄ່ຳ. ຫົນທາງຍັງອີກຍາວໄກເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມືອບ້ານໄດ້ມື້ນີ້ ເພິ່ນຊິເມືອຮອດ.
ແຕ່ປືນຕົວໄຫນ?
ເກືອແລ້ວນະ.
ມີຫຍັງຕະກ້ອຍ?
ລົງຕັກນ້ຳ.
ລົງຕັກນ້ຳ. ຕັກນ້ຳເດຕະກ້ອຍບໍ່? ເວົ້າໄປ ຕັກນ້ຳຕະກ້ອຍ.
ເຂົ້າໄປ
ໄປແລ້ວ. ຝົນຄືຊິໄປແລ້ວບໍ່? ຝົນຄືຊິເຊົາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືຊິບໍ່ຕົກອີກຕິມື້ນີ້. ເຫັດປວກ ເຫັດປວກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຊື້ມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່ເນາະ?
ບໍ່ນາ ຊື້ອອກໄປກິນນີ້ ເພາະວ່າຄຳວ່າອ້າຍຊິເອົາເມືອບ້ານ ມັນເອົາເມືອບໍ່ໄດ້ ມັນຫວານ ມັນເຖົ້າ ບໍ່ໄດ້ ມັນເປື່ອຍ ເລີຍມາ <coughs> ແກງສູ່ຊ່າງກິນນີ້ແຫຼະ. ເພາະວ່າໂທມາຖາມເມຍ ເມຍວ່າ <coughs> ບໍ່ມາກໍຢ່າ <coughs> ເມຍບໍ່ມາກໍຢ່າ ລ້າງແກງກິນໂລດວ່າຊັ້ນ. ລ້າງ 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 ອຶບ.
ລົດຕຳ.
ລົດຕຳ ລົດຕຳໃຜ?
ສຽງຄົນຮ້ອງ.
ເອົາໄປເລີຍ. ນີ້ ແຕ່ວ່າເຫັດປວກເຖົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ວ້າຍ ໂຕຊິວ່າມັນເຖົ້າບໍ່? ໂຕຫາໄດ້ບໍ່?
ເອົາ ກໍນັ້ນມັນເຖົ້າເລີຍ.
ห่วย ເຖົ້າກໍຢ່າມັນແຫຼະ ໄປຫາມາແມ່ ມັນເຖົ້າກະ ຢ້ານມາໂຕບໍ່ຈັກເຫັດປວກນະ ໂຕເຕັງໄດ້ຊື້ມາໃຫ້ໂຕເບິ່ງ.
ຖ້າອັນກໍฉัນไม่
ແລ້ວຂີ້ຄຸຍເກັ່ງໆ. ຄ້າງນ້ຳໄວ້ແລ້ວບໍ່? ໝໍ້ຄືໜ້ອຍແທ້.
ແຕ່ມັນຕົ້ມແລ້ວມັນ
ໂອ້ ເຫັດປວກ ເຫັດສົ້ມ ເຫັດກະແຊບຄືກັນ. ເບິດແລ້ວບາດນີ້ <coughs> ຮອບນີ້ກໍເບິດແລ້ວບາດນີ້ ບໍ່ມີແລ້ວບາດນີ້.
ໜໍ່ໄມ້
ບໍ່ ເຫັດປວກນີ້ແຫຼະ ຮອບສຸດທ້າຍແລ້ວບາດນີ້. ເຫັນແລ້ວບໍ່ແບ້ນ້ອງພັນ? ຍັງບໍ່ເຫັນເນາະ. ເອີ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຜມາລັກກະລອກກະເດຍແທ້.
ໂພດຕິວ່າເນາະ.
ເບິດໂຕນັ້ນແຕ່ໂຕນີ້ ເບິດໂຕນັ້ນແຕ່ໂຕນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອ້າຍເມືອແລ້ວຈັກມື້ຈຶ່ງຊິຂຶ້ນມາ?
ຈັກ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ຟັງເບິ່ງ ເທື່ອກໍບໍ່ມາ. ພຸ້ນແຫຼະ <coughs> ເມືອຢູ່ຈັກມື້ສອງມື້ກໍຂຶ້ນມາແລ້ວ. ຟັງເບິ່ງຍັງເວົ້າບໍ່ໄດ້ ມາຈັ່ງເຫັນ. ມີຫຍັງຊິໃຫ້ບໍ່?
ບໍ່.
ຢ້ານໄດ້ ຍັງມີຂອງຂວັນ. <laughs> ເຖົ້າອີ່ຫຼີເພິ່ນວ່າ ນ້ອງພອນ ເຖົ້າບໍ່?
ເຖົ້າບໍ່ໄດ້ເຖົ້າ ເປື່ອຍ.
ເປື່ອຍແຮງບໍ່? ແຊ່ ແຊ່ ແຊ່ແລ້ວນະ ແຊ່ ແຊ່ ຖອກແຊ່ລົງນະ. ເພິ່ນສ້ອມແລ້ວນະເນາະ.
ຕອບເກີດອາຈານໄດ້
ກະເປົາຂຶ້ນນະ
ກໍໃຈ.
ປານນັ້ນຍັງ ເພິ່ນຍັງໄດ້ນຳອ້າຍ 20,000 ໂອ້ຍ ຖົງ 5,000 ກໍສາທຸແລ້ວວ່າ.
ຮະ? ຖົງ 20,000.
ເພິ່ນຢາກໄດ້ 20,000 ອ້າຍບໍ່ຊື້ 20,000 ຖ້າ 20,000 ອ້າຍບໍ່ຊື້ວ່າ.
ມັນກໍພໍ
ກໍເກີນຕິ.
ยาพาราน้องยังหลายบ่ตอนนั้นน่ะ?
ยัง
ยังบ่ เดี๋ยวมาให้เด้อ โอ้ คือว่าสิเป็นไข้ พี่น้องเอ้ย ตากฝนนะ
เว้ย ติดไข้แล้วลูกเนี่ย
แม่นบ่? บ่ กับเฮาตากฝนนี่ โตนี้แฮงน้อยโตนี้ โตนี้น้องอันเอาให้ อันนี้โตน้องน้อยเอาให้พี่น้องเอ้ย น้องแม็กเนาะ ถุงนี้ กับเราให้กบ โตใหญ่นึงกบน่ะ ส่ำนี้ เอ้า อยู่ตาโดด บ่ให้เจ้าโตนั้น สิเมือปิ้งกินอยู่บ้าน
จักหน่อยน้องสิไปก้าน
โอ้ย <laughs> ไปได้บ่? จักตากบอยู่บ่?
จักอยู่
จักอยู่ ตั๊กแตนเด้ ตั๊กแตนหน้าประตูเจ้า ทางสิได้แท้ หน้าละบ่าวเจ้านี่
ถ้าบ่เห็นเขียดก็ก้านตั๊กแตน
โอ้ คักเลยตั๊กแตนน่ะ ตอนนั้นไผไปก้านเจ้าบ่? อันว่าอ้ายขั่วกินกับบ่ดีน่ะ
ไปนำกัน
ไปนำกันสองคนน่ะ
โดย
ซุมเจ้าบ่ย่านบ่ไป
ย่าน
ย่านผู้บ่าวป้ำ
มันบ่มี
บ่มีบ่?
โดย
ผู้หญิงไปหาอยู่หากินกลางคืนบ่คักปานใดแล้วเนาะ ปากนำอ้ายก็ได้เด้อน้องพรเด้อ ปากนำกันก็ได้เด้อ
เอ้าะ
ไปได้เสื้อมาใส่น่
เสื้อไปโต
<laughs> เสื้อเจ้าไปไสเบิด เปียก บ่ได้ซัก ประมาณนั้นบ่? ก็เลยยัดเสื้อลาวมาใส่บ่?
บ่ ถืกใจแล้วก็อยากใส่
ถืกใจบ่แม่นดอก อ้ายว่าบ่มีแหละ <laughs> ไปยัดเสื้อแม่ตู้มาใส่ เอ้ย <coughs> เสื้อเจ้าของยังบ่ได้ซักเลย เบิ่งคักละ พอดีแกงสู่ช่างเพิ่นกินเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แมลงก็รายแท้แมลง
มันก็น้อยโพดเนาะ น้อยคักน้อยแน่ดิ
น้อยก็ใคร
เปื่อยไปเลย เปื่อยไปเลย
อย่าจ่มสิ จ่มนะ ผัดใส่น้ำมันก็แซ่บคือกันเด้ เคยอยู่บ่?
บ่เคย
ผัดกะเพราเห็ดปวก ยังว่าก็มีแต่แกงเนาะ นึ่ง เฮ็ดส้มเนาะ
เฮ็ดส้มก็บ่เคย มีแต่แกง
มันบ่ได้หลายบ่?
หลายก็นึ่ง
หลายก็นึ่ง
โดย แปะนี่โอ้ย
ผักน้อยเนาะ
โดย
จ้า
เห็ดปวกอิหยัง
เห็ดปวกไก่น้อยบ่
บ่แม่นเด้ <laughs> เอากวนแท้ <coughs> เห็ดปวกไก่น้อยมาแต่ไส
แบบนี้เห็ดปวกไก่น้อย
เจ้าเมือหรือบ่
หึ เจ้ามาแล้วบ่เนาะ
แม่น
เว้ากลับกัน มาก็ว่าเมือ
แทบบ่ได้ก็ได้นะไอ้เนาะ มันก็ร้อนอยู่เนาะ
มันร้อนบ่ล่ะ <laughs> มันร้อนบ่ล่ะ
อ่อนอยู่
เอ้า บ่าวยาวสิสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าหลับหูหลับตาเฮาแล้ว เอาแล้วบาดนี้ ถ้าว่าเฮาลงไปนี่ แม่นคัก เป็นหยังคือล้างแล้วไวแท้ ซาวๆ แล้วแต่เบิ่งเนาะ
น้องก็ล้างกับดี
ล้างกับดีบ่
โดย
เฮ็ดพอได้ซดน้ำบาดหนึ่งนะ บ่ต้องใช้น้ำหลายเด้อ แกงเห็ดปวกเด้อ ใช้น้ำน้อยหนึ่ง น้อยเดียว
ให้กึพุ่นแหละ แกงแซ่บ
บ่ คือแกงแซ่บบ่
แซ่บ
โอ้
เอ้า
แซ่บ ไปช่วยปลายเอ้ย
แกงก่อนนะ แกงอะไรก็กินดอกมื้อนี้ ตอนหิวข้าว หิวข้าวแฮงพี่น้อง ข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้ว แกงกินนำกันแล้ว กินข้าวแล้วสิออกเมือ
เมือค่ำฮอดพุ้นจักโมง
เดิกนะ อย่ามัน ค่อยเมือ บ่ได้ฟ้าว บ่ได้ฮีบ ฟ้าวหลายกะอันตรายเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางนั้นเพิ่นก็เตรียมตำแกงเห็ดตำๆ อยู่
ทางใด
หึ
จะแกงหน่อไม้
บ่ ก็คือฮู้ บางเทื่อเพิ่นได้เฮ็ดก็มี
บ่
เฮ้ย
เอ้า น้องได้ยินเมื่อกี้ดีเนาะ
บ่
หรือว่าก็ต้มหน่อไม้จังซี่เหรอวะ โอ้ย ก็เลยตั้งหัว
ไปเอาหน่อไม้อยู่ป่าพิพิสา เห็นได้
เพราะว่าสิใส่หม้อน้อยน้องพร มีหม้อใหญ่ๆ บ่
มีอยู่หม้อใหญ่
เดี๋ยวจั่งเปลี่ยนใส่ติ
แม่น เตี๋ยวเด้ออันนี้เด้
แหละ
ยัง
มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดปวก ปวกไก่น้อยน้องพรว่า มันก็น้อยอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็ดปวกบ่สมบูรณ์ เบิ่ง เบิ่ง จับลองนะเบิ่งไง เฮ้ย นี่มือจับ มือจับนี่ น้อยเดียวนี่ น้อยเกิน
เห็ดปวกมีพยาธิเดียว
กันน้อย เห็ดปวกมีพยาธิ
มันสิมีหยังไงเนาะ เห็ดปวก
เว้า
เอ้า แต่อาการบ่ดี
อาการ เอ้า เห็ดปวกอาการบ่ดี
แม่น
โอ้ เว้าไปแล้วบาดนี้
ว่ามันก็ใหญ่จำบ่เนาะ
ไม่ได้ไหนก็ได้
หรือบ่สมบูรณ์เด้
เดี๋ยวขึ้นมารอบหน้าก่อน อ้ายสิไปเบิ่ง อ้ายสิเอาจักรมาเช็คเบิ่งเนาะ
มันบ่มีผล
เพราะว่าเฮาปะไว้โดนหลายแล้วมันสิเสียนะ คันว่าจุมเจ้าบ่ใช้แล้ว อ้ายสิหาวิธีเอาไปใช้เอง เพราะว่าเอาไว้มันก็บ่มีไผใช้ มันสิตาย เพราะบ่มีไผใช้ พ่อเจ้าก็บ่ได้ใช้
เราก็บ่เป็น
เฮียนตัดฟืนอยู่ไฮ่
ได้คือกัน หากที่จริงพ่อเจ้าผู้ใดต้องเฮียนตัดเอาเอง พวกอันว่าจักรนะ เจ้าบ่เป็นดอกผู้หญิงพี่น้องเนาะ ทั้งพ่อเราน่ะสิเฮียนตัดเอาเนาะ
ก็เป็นผู้ชายแค่นี้ดอก
แม่น ผู้ชาย วิธีผล วิธีหยัง บางเทื่อตกแล้งตกหยังมาก็คือสิได้นี่ บางเทื่อน้าบ่าวจะมีรถ สมมุตินะ สมมุติหมู่มีรถเนาะ เฮามีจักรนี่ไปตัดฟืนไม้บกขาย คืออันว่าเพิ่นเอาไปขายหั้นเด้ ดาหนึ่ง 6-7 แสนพู้น พอได้เงินใช้อยู่เนาะ จักรจะว่าบ่จำเป็นเด้อ จำเป็นได้ ยามมาตัดไม้ตัดตอกนะ ฉันอ้ายสิซื้อมาให้ คันว่าซื้อมาให้จุมเจ้าบ่ใช้น่ะ อ้ายสิเอาเมือใช้เอง บ่อึดแนวใช้อยู่นานะ พอได้ตัดไม้ ไล่ยังสิกินแลงมื้อแลงนะ สิแกงเห็ดนำกันเด้ติ <laughs> สิบ่วิดแกงเห็ดล็อกไอ้บ่ะ นำกันนี่แหละ
เป็นหลานจะหน่อย
ไปซั่นนั่นแหละ ต้องพากันล้างแหละ แกงเด้อ แกงแล้วอันเอิ้นบอกอ้ายเด้อ ช่วงสิแล้วนะ แล้วอ้ายสิถ่ายคลิปให้พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
โดย
จักหน่อยสิมาสิออกเมือกินข้าวแล้วก็แม่นออกเมือแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ค่ำมืดแล้วเนาะ เพิ่นก็สิมาแล้วมั้ง กะปูเพื่อเจ้าแกงแล้วเนาะ เพราะว่าเพื่อสิมาออกเมือพู้น เพิ่นเติบ สิ 5 โมงแล้วเด้เนาะ
มันเราบ่รู้จักชั่วโมง
บ่ เดี๋ยวเพิ่นก็มาแหละ ค่ำแล้วเนาะ
บอก 2 โมง
เพราะว่าต้องกินก่อนนะพี่น้อง คันบ่กินแล้ว ป๊อ เพื่อสิมาฮอดบ้านนี่เป็นลมเป็นแล้งย้อนเลยเนาะ กินนั่นว่า ยาแล้วสิขอ เอ้ย กินข้าวแล้วสิขอยากินน้องพรก่อนพี่น้อง บ่ไหวละ รู้สึกว่ามีอาการแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
ເປັນໄຂ້ຄືລຸງເພິ່ນເດີ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ລຸງກໍຊິກັບບ້ານບໍ່?
ລຸງຢ້ານບໍ່ໄດ້ເມືອຕິລຸງ ລາວ ເພາະວ່າລາວຕ້ອງດູແລງານນ້ອງເຮືອນຫຼັງນີ້ກ່ອນນະ ເພາະວ່າງົບອີ່ຫຍັງກໍຢູ່ນຳລາວ ລາວຕ້ອງດູແລຕົງນີ້ກ່ອນ ເພາະວ່າອ້າຍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເລີຍ ທາງອ້າຍບໍ່ໄດ້ມີ. <coughs> ຟັງເບິ່ງເນາະ ຂຶ້ນໄປມາ ລອງໄປກັບມາແລ້ວນີ້ ບາງເທື່ອນ້ອງພອນມີຂ່າວດີກໍມີບັດນີ້ ຂ່າວດີນ້ອງພອນເອົາຜົວ.
ຈັ່ງແມ່ນບໍ່ຍາກ
ບໍ່ຢອກ ໄປ ຈັ່ງວ່າກັນ.
ໂອ້ຍ ອ້າຍເອີຍ
ຫັກບໍ່ນໍຄັນໄດບັດນີ້. ໄປກິນແກງເຫັດປວກນຳກັນເດີ. ລຸກຂຶ້ນບາດດຽວກໍບືບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.